I'm so alive when I'm with you. My heart is turning. I'm so on fire when I'm with you. I feel it burning. Two hearts beat as one as the music's pulsing.
แอวเหนือเมื่อลมหนาว ฟ้าสกาวแสงดาวระยับจับตา โอ้ละนอเสียงซอสาวแววมา อยู่เมืองหาให้มาแอวเหนือทุกปี ปีนี้พี่สุขกว่าปีไหน ฟ้าเป็นใจ ได้พบเอื้องฟ้า มาลี โอ้ละนอสองเราคลอเคล้าสุขี ผ่านราตรีเหน็บหนาวใต้ดาวพร่างพรายสองเรา กระเซ้ากระแสแอบอิง ฟัง น้ำปิงกระซอเอื่อยไหล ฝากคำรัก กระซิบกระซาบจับใจ แอบอิงกายอุ่นไอจวบจนนิทรา แอวเหนือเมื่อหน้าลมหนาว ฟ้ายังพราวแสงดาวระยับจับตา โอ้ละนอพี่ขอฝากคำสัญญา ฝากชีวา แก้วตาเอื้องฟ้า เวียงพิง
สวัสดีเจ้า น้องเป็นตัวแทนภาคเหนือนะเจ้า
และวันนี้น้องก็จะขอให้มารับชมจุดเด่นของภาคเหนือนะเจ้า
และอาหารจุดเด่นของภาคเหนือก็จะมีน้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่ว แกงฮังเล นะเจ้า
และต่อไปก็จะเป็นวัฒนธรรมของภาคเหนือนะเจ้า วัฒนธรรมที่มีจุดเด่นเด่นของภาคเหนือก็จะมี
ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเงี้ยวค่ะเจ้า
แน่ เออ อันนี้ไม่ได้ชุดจบนะคะ เป็นชุดเมือง ถือว่าแจกมาด้วย เลือกค่ะเลือกเลยค่ะ
ตัวก็ไทย
อันนี้เป็นชุดไทยนะคะ เป็นชุดไทย
ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย
ประหนึ่งนางรจนา
สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้ ยามดีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดมันไม่ค่อยดีไม่นายไม่หนีก็ยิ้มสู้กันไป ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย
ต้มยำกุ้ง ยำปลาดุกฟู ต้มยำปลา และทอดมันปลากรายค่ะ ที่พวกพี่เลือกต้มยำกุ้ง เพราะเป็นหนึ่งในอาหารที่มีชื่อเสียงของไทย
อ่ะปรบมือนะปรบมือนะ อ่ะปรบมือ สนุกสนานค่ะเซิ้งเนี่ย ต้องสนุกสนาน นำโดยคุณจัสมิน ข้าวสวยสุดสวยนะคะ พี่หมวยด้วยค่ะ ทั้งมือทั้งเท้านะประกอบกันใหญ่เลย ปรบมือได้นะคะปรบมือได้นะคะภาคอีสานต้องสนุกสนานค่ะ หยุดนะคะค่อยๆหยุดหยุดได้ค่ะนำโดยเจ้าของปั๊มน้ำมันไทยเชลณบ้านคอ
ลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำเจอนวลน้องงามกะไร ยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำเจ้าพองพันนวลเหมือนจันยามค่ำเรือนผมงามดกดำหน้าแล โอลาเนอโอลาเนอนวลเอ่ยคอยเพิ่งเคยมาขอนแก่นคลอเสียงแคนตะแลนแตร แลนแตร แลนแตรแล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 นแตรแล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 นแตรแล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 นแตร ตะลึงแลโอแม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้น งามเหลือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน
สวัสดีเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาคอีสานจ้าพวกเอื้อยเป็นตัวแทนของภาค อีสานจ้า ภาคอีสานของพวกเฮามีเมนูที่ทุกคนต้องรู้จักอยู่แม่นบ่คือตำบักหุ่งและไส้กรอกอีสาน และหลาย ๆ อย่างอีกมากมาย ภาษาและวัฒนธรรมภายประเทศลาวของความเป็นอยู่และสถานที่ต่าง ๆ ซึ่งเปลี่ยนไปตามภูมิภาค และอาหารที่พวกเฮาจะนำมาในวันนี้ ได้แก่ แจ่วบอง ไก่ย่างป่นปลาทู ตำบักหุ่งต้มแซ่บกระดูกหมู และไส้กรอกอีสานจ้ะ
Bermalam semalam berharga, gajah berakal kayangan puri, Namaku terbit intan perempat, turun bermalam ke batang negeri. Oh, sungguh terdengar bukan igauan, antang bertingkah saut-sautan. Si anak muda pandang-pandangan, tua melarang dalam senyuman. Malam menggunting terang cahaya, riuh sekampung asyik berpencar. Walaupun datang dalam bayangan, diri memandang tidak berteman. Ragi lantun bersatulah kata, dua hati separuh jiwa. Tidak tentu setia mampu, entah pula sudah bertumpu satu. Mari adik, mari abang, kita bersatu muda.
ยกมือได้นะ
Mari sama kasih sayang, moga hidup kan bahagia. Walau jauh walau dekat, sama-sama muafakat. Dari sama kasih sayang, moga hidup kan bahagia. Walau jauh walau dekat, sama-sama muafakat. Datang hanya sementara, cinta esok lusa kembali semula.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับลิเกฮูลูค่ะ ปรบมือให้กับพี่แบงค์ค่ะ พี่แบงค์อย่ายื่นค่ะ เดี๋ยวน้องจะดึงค่ะ วันนี้ครูอย่าสอนนะ วันนี้จะหล่ออย่างเดียว ช้าๆเลยลูก
ล่องใต้ไปตามเสียงเพลงกล่อมบรรเลงเป็นเพลงเร้าใจ มนรักจากแคว้นแดนถิ่นแห่งกลิ่นบุงามาลัยเมืองใต้ใครเยือนเหมือนท่องวิมาน ล่องใต้ได้เป็นขวัญตา ท่องเที่ยวมารื่นรมสำราญ งามทั้งโคดเขาแนวไพรจับใจห้วยน้องคลองทานเกาะแก่งสถานอันวิไล โอ้ชุมพรขอพรที่แสนสุดดีสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีจึงสุขสดใส นครศรีธรรมราชอยากประกาศพระธรรมเกริกไกร กระบี่สุขสดใสฝากหัวใจให้พี่ไม้ปองโอ้พังงาคัดอุราให้พี่งงงันภูเก็ตเกาะสวรรค์วิลาวันหนึ่งไม่มีสองระนองน้องจ๋า เมื่อน้ำตาของพี่ตกนองเพราะต้องจากน้องจากระนองมาทั้งน้ำตาโอ้เมืองตรังเหมือนจะยังให้พี่ติดตรึง แต่คิดถึงพัทลุงและสงขลาสตูลปัตตานียะลาโสพีตรึงตรา โอ้บางนารา มีวาสนา คงมา อีกที
วัดดีค่ะ
วันนี้พี่นุ้ยทั้งสองจะมานำเนออาหารปักษ์ใต้
กลุ่มอื่นเอาอาหารคาวไปแล้ว กลุ่มเราขอนำเสนออาหารหวานบ้างนะคะ
แล้วน้องๆอยากรู้ไหมว่านมหวานภาคใต้มีนมอะไรบ้าง อยากรู้กันไหมคะ
อยากรู้ไหมคะ อยากค่ะอยากค่ะอยาก
I feel it burning. Two hearts beat as one as the music's pulsing, dancing under the sun with the stage lights blinking. Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na.